สวัสดีจ้าพบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเมิดมื้อเฮามากินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกันจ้า ตกเมิดมื้อพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่เมื่อวานน่ะพี่น้องเมื่อวานนั่นคลิปที่แล้วเบนไปนอนอยู่เซ็นโตซาเนาะพี่น้องเนาะฝนตก ตกแข้งพร้อมมื้อนี่ก็ตกอีกตกตกยามมื้อเช้ามื้อนี้พี่น้องตกเมิดมื้อ เมื่อกี้เบนไปย่างไปซื้ออัน ถั่วงอกเนาะยังอันตกแฉะแฉะอยู่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้ออากาศแบบเป็นใจแบบนี้นะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสิได้มีแห้งท้องพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำเบนจ้า ไผอยู่สิงคโปร์ก็มากินน้ำเบนเด้อจ้าจูรงเวสหกสิบเอ็ดจ้า มื้ออื่น มาไปเชียร์บอลกันเด้อพี่น้องมื้ออื่นวันที่หนึ่งเนาะเบนละดูผิดฟังผิดแล้วเข้าใจว่าวันที่สองมื้อนี้เพิ่นขอนแก่นเราโทรมาบอกได้นี่ว่าวันที่หนึ่งโอ้ยบ่สันน่ะเบนบ่เตรียมตัวเลยเลยสิบ่ได้ไปนำเขาพี่น้องเอ้ย ขอเว้ายากจักหน่อยนี่เด้อพี่น้องคลิปนี้ <laughs> พี่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองเด้อพี่น้องสิไปหาเพิ่นขอนแก่นเป็นกับเพิ่งกลับมาจากเซ็นโตซาเนาะมื้อนี้เด็กน้อยอยู่บ้านก็เลยแบบย้านเพิ่นบ่มีผู้ใดอยู่นำนะ อันนี้ เอ็นหมูพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมูพี่น้องเพราะว่าเอาเนื้อเข้าบ้านบ่ได้มันเป็นไหว้พระแขกนะ ไหว้พระฮินดูนะพี่น้อง ใส่บักนาวมากัน ใส่ใส่ใส่ตับใส่เครื่องในแต่ว่าบ่ได้ใส่ลูกชิ้นนะพี่น้องลูกชิ้นเป็นบ่ได้สั่งมาจ้ะ พริกเผา กะหล่ำขาดบ่ได้ไอ้อิหยังก่อนล่ะกะปิพี่น้องบ่แม่นกะหล่ำกะปิ มื้อนี้ขาดโหระพา โหระพากับกะหล่ำพี่น้อง พอดี น้ำนัวนัวพี่น้อง เปิดฝาทองคำก่อน กะปิพี่น้องกินกับกะปิ ไทยอุดรต้องกินก๋วยเตี๋ยวกับกะปิขาดบ่ได้เลย ถั่วงอกเป็นเอาใส่ทั้งไตเลยล่ะ ขออนุญาตเอากะปิไว้พี่เด้อพี่น้อง ขออนุญาตหยับก่อน พักไปพุ่นก่อนได้อพี่น้อง จัดระเบียบสังคมก่อน ขออนุญาตจ้า อากาศเย็นๆต้องกินนั่นสิแล้วพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกินสุกี้กินหมูกระทะไปนั่นสิ มื้ออื่นกับปีใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้กะขอกราบสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรือง มื้ออื่นก็สิเป็นสิ้นปีปีใหม่แล้วพี่น้องก็ขออวยพรให้พี่น้อง ร่ำรวยเฮงๆรวยๆทุกๆคนเด้อพี่น้องร่างกายแข็งแรงจ้าพี่น้องมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าทั่วตาเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะเว้าหลายพี่น้องสิรำคาญก๋วยเตี๋ยวก็สิอืดก่อน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็สิอืดก่อนสิบ่ได้กิน <laughs> สิแทนที่สิได้กินแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวก็อืดก่อนค่าตะเว้าหลายนะพี่น้องซ่าก็เป็นอุดรบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สดน้ำกันพี่น้องน้ำนัว นัวแห้ง ต้มใส่ขาหมูได้พี่น้อง มันจะเครื่องในได้นี่พี่น้อง มีใส่ มีตับหมู แล้วก็อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก็บ่รู้จัก แต่ก็เป็นเครื่องในหมูหมดแหละพี่น้อง อืม โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกินเผ็ดแน่เป็นเสะอึกอยู่เอิกเอิกอยู่ เดี๋ยวย่างไปเอาน้ำมากินก่อนพี่น้อง พริกอันนี้ก็เผ็ดดีดีเลยพี่น้องน้ำพริกเขียว เป็นแก้วพี่น้อง คือแต่เอ็นแก้วพี่น้อง อืมอืมอืม ตับกับสดสดเลยพี่น้อง ผักนี่หอมเลยนี่พี่น้อง ขึ้นช่ายเนาะเขาเอิ้น ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องใส่ก๋วยเตี๋ยวหอม อืมพริกเจียวนี่เผ็ดเด้อพี่น้อง ว่าบ่เผ็ดเผ็ดเด้อ เอ็นเจียวมันแซ่บพี่น้อง <laughs> เอ็นเจียวเขามีอยู่ เจ็ดห่อเป็นเหมามาหมดเลยเจ็ดแปดห่อผมว่า ใส่มีอีก เอาสุสิเจ็ดหรือแปดห่อกันมันจะเอามาหมดเลย พอเสียมาเฮ็ดไว้แต่เฮ็ดใส่ย่างพร้อมนะพี่น้อง มาหมักเฮ็ดใส่ย่าง อันนี้หัวใช้เท่า อันที่หัวเมื่อกี้ว่าเป็นหยังได้พี่น้อง สารมีมาจะเฮ็ดงานนะ ตกใจนะ <laughs> เลยหัว นัวพี่น้อง น้ำก๋วยเตี๋ยวเป็นนัวแห้ง เพิ่นบอกว่าหาข้าวให้เพิ่นกิน <laughs>
I'm gonna wax my hair. Like how when you go, like how when you go to
Gross. And then and then and then post it on
No, she didn't actually, but eventually actually does post the videos. Aw, okay, okay. Okay. Okay, go sleep. And then and then later I watch your
Hey. Boy, look at them boy. Boy, look at them boy, boy. Big boy. Hey!
มันมักมากินหัวไชเท้าพี่น้อง หัวไชเท้าแม่นบ่เป็นหัวไชเท้าแซ่บพี่น้องเอาใส่แกงเส้นใส่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะคะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเป็นไปเฮ็ดหน้าที่ภรรยาที่ดีก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้ของขวัญปีใหม่จากคุณสามีนะพี่น้องไปเลยเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณนะคะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามเบนขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ